มาถึงแล้วมาถึงแล้วทุเรียนภูเขาไฟ เรามาเปิดดูลูกกันนะคะเพื่อนๆ ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร <laughs> สองลูก <coughs> ว้าว อันนี้สามกิโลสาม สวยไหมคะทุกคน น่าจะสุกแล้วนะ โอ้ลูกสวยอยู่ อันนี้สามกิโล ว้าว โอ้สวยนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม จะมีสี่พลู อืม นี่มีห้า ห้ากับพูเล็กๆ ไม่รู้จะมีพูหรือเปล่า แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ทำยังไงได้ใจมันรัก กินทุเรียนรอ ชิมทุเรียนรอเนาะ พรุ่งนี้เราก็จะได้กินทุเรียนอีก มันสุกหรือยังอ่ะ <laughs> เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสุกอ่ะ กินดูเนาะ น่าจะได้แล้วนะ ลองดูนะ เขาบอกให้ดูปิงมันเนาะ โอ้โอ้โอ้ ลองดูนะคะ นี่ test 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 ถ้าไม่สุกก็ต้องเก็บก่อนนะ ถ้าสุกก็เลย ก็จะเคลียร์เลย ว้าว ได้แล้วเพื่อนๆเอ๋ย <laughs> กล้องปูมันจะไม่เหลืองอ่ะ ที่จริงมันเหลืองนะ เห็นไหม ทุเรียนเขากินจะไม่เหม็นนะคะ กินจะไม่เหมือนทุเรียนกินจัดๆอ่ะ นี่อันเนี้ยเนื้อกำลังได้ที่เลย กรอบนอกนุ่มใน นี่เลย เรามาเคลียร์ลูกนี้กันก่อน กลิ่นทุเรียนภูเขาไฟจะไม่แรงนะคะ อย่างเนี้ย เอาใส่รถมาเราจะไม่ได้กลิ่นเลย แต่ถ้าเป็นทุเรียนธรรมดาเราจะมีกลิ่นจะแรงมาก โอเคนะคะ ขอตัวแกะทุเรียนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันตอนที่แกะเสร็จแล้วเนาะ